สรุปประเด็นคาร่าโหนกระแส อี พี สี่ นะครับ ผมว่า อี พี นี้น่าจะเป็นแบบ อี พี สุดท้ายแล้วล่ะ เพราะเมื่อวานคาร่าคาที่ไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักคาร่านะครับ คาร่าคือผู้หญิงที่ไปร้องเรียนเพจเพจหนึ่งแล้วก็ได้มาออกโหนกระแส โดยเรื่องที่ร้องเรียนนะครับ คือโดนสามีนอกใจ แล้วก็ทำร้ายร่างกายตอนเธอตั้งครรภ์ได้ตั้งประมาณ ห้า เดือนนะครับ แล้วก็ตอนมานั่งในโหนกระแสก็จะเป็นเรื่องเล่าฝั่งคาร่าว่าเจอกันได้ยังไงคบกันแล้วก็ฝ่ายชายเปลี่ยนไปทำร้ายร่างกายไม่รับผิดชอบที่เธอท้องเธอต้องดูแลตัวเองระหว่าง ท้องยันคลอดเมื่อ สิบ พฤษภาที่ผ่านมานะครับ แต่ระหว่างออกรายการปรากฏว่าฝ่ายชายโทรเข้ามาแล้วแบบมันเป็นหนังคนละม้วนเลยคือ บอกว่าฝ่ายหญิงอ่ะเหมือนปลอมโปรไฟล์ใช้รูปคนอื่นนะครับ แล้วก็ อ้างว่าท้องแล้วก็ละละฝ่ายชายพยายามขอเลิกนะครับตีตัวออกห่างแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมนะครับ แล้วก็ ละลานสารพัดมีแปะกระดาษหน้าห้อง แปะกระดาษที่รถฝ่ายชายละลาน บุคคลรอบๆตัวฝ่ายชายนะครับ มันก็เลยเหมือนกับรถทัวร์เบรกกันหัวทิ่มหัวตำนะครับ แล้วคืนนั้นน่ะ ก็จะเป็นคุณพุทธะมาเหมือนมารับไม้ต่อสัมภาษณ์เจ้าตัวนะครับ อันนี้ผมมีทำสรุปไว้ตอนคลิปโหนกระแสวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็เป็นคาร่า เป็นคุณพุทธะสัมภาษณ์ แล้วก็เป็น อี พี สาม ก็ถ้าใครอยากไปดูรายละเอียดก็ผมมีทำคลิปสรุปไว้นะครับ ไปดูได้ แล้วก็ ประเด็นหลักๆที่มันยังแบบเหมือน ไม่เคลียร์สักทีนะครับ แล้วก็เมื่อคืนมันเหมือนกับเป็นการแบบ Endgame อะเรื่องจบอะไรเงี้ย ก็คือคุณพุทธะแกบอกว่าแกจะไลฟ์ตอนสี่ทุ่ม แล้วก็บอกว่าขึ้นว่าประมาณเหมือนคาร่าจบแล้วจบแล้วคาร่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเหมือนแกดู ในความรู้สึกของคนดูเหมือนกับแกมีหลักฐานเด็ดสักอย่างหนึ่งที่จะแบบว่าเป็นหมัดน็อกของแกนะครับ แล้วก็อ่ะเราก็มาคุยเรื่องตัว หลักๆที่มันยังคากันอยู่นะครับ ก็มีการถามอ่าผมเอาเรื่องรูปก่อนละกัน ก็คือมันจะมีรูปโปรไฟล์ของเจ้าตัว ที่บอกว่าเนี่ยเป็นตัวจริงไม่ได้ไปขโมยรูปใครมา แต่ในความเป็นจริงคือมันมีข้อมูลว่าเจ้าตัวส่งนี้มาตลอด แล้วก็ชื่อจริงไม่ได้ชื่อชื่อเล่นจริงๆไม่ได้ชื่อคาร่านะครับ ชื่อป๊อปอายหรือหรืออายสั้นๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็คือ มีการไปหาข้อมูลว่าคนแถวบ้านก็บอกก็ทรงนี้มาตลอด แล้วก็เหมือนใช่ชอบ ทำตัว เกินตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันก็มีการสืบจนกระทั่งมันมีข่าวออกมาแล้ว ก็คือ มีรูปของตัวเจ้าของรูปโปรไฟล์ที่คุณคาร่าเขาไปเอาเอาหน้ามาแปะตัดแปะนะครับ ก็คือชื่อคุณข้าวฟ่างนะครับ เป็นนางแบบ เจ้าตัวบอกว่าถ่ายไว้เมื่อตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นคนไม่ได้ดูข่าว จนกระทั่งมีคนรู้จัก ส่งมาให้ดูว่าแบบเฮ้ย ฉันว่านี่มันรูปเธอนะอะไรเงี้ย ก็เลยเจ้าตัวก็เลยจำได้เพราะเหมือนกับ เอ่อเป็นชุดที่ชุดที่ตัวเองใส่ แล้วก็จำได้ด้วยว่าวันนั้นคือใส่แล้วไปเที่ยวงานไหนนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนมาก็อันนี้คือโป๊ะที่หนึ่ง ซึ่งพอมาอยู่ในรายการนะครับ ก็คุณภูทักษ์ก็ยังถามอยู่ว่าตกลงรูปอ่ะใช่รูปจริงไหม อันนี้ผมผมเล่ารวมเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆมันไทม์ไลน์มันจะจะเหลือบๆกันนิดนึง แต่ก็คือเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าอีรูปสวยๆหุ่นนางแบบอะคือเจ้าตัว ซึ่งอันเนี้ยก็โป๊ะหนึ่งที่แบบ ไม่รอดนะครับ โป๊ะที่สองคือ เจ้าตัวบอกว่าท้องใช่ไหมครับ คลอดไปเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาที่ผ่านมา แล้วตอนเนี้ยก็ เอ่อไปฝากรุ่นพี่ที่อยู่บางบัวทองเลี้ยง อันเนี้ยจะพูดประโยคนี้มาประมาณตั้งแต่เทปโหนกระแสแล้วนะครับ ก็ฝากรุ่นพี่ที่บางบัวทองมา แล้วก็พอมีการถามเรื่องปั๊มนม เครื่องปั๊มนม ซึ่งจริงๆเครื่องปั๊มนมอ่ะสำหรับผู้หญิงท้องท้องที่เพิ่งคลอดจะขาดกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องมีวินัยในการปั๊ม เพราะถ้ามันไม่ปั๊มแล้วลูกไม่ดูดมันจะเป็นเหมือน จะระบมอาจจะเจ็บอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วคราวเนี้ย จากตัวละครที่บอกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ฝากไว้ ที่ฝากเลี้ยงไว้ที่บางบัวทอง ซึ่ง ลูกเพิ่งจะยี่สิบกว่าวันนะครับ แต่สามารถฝากลูกไว้กับคนอื่นได้ แล้วก็ไม่ยอมกลับไปหา แล้วพอวันที่ ไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ วันที่สองมิถุนา ก็ยังไม่ได้กลับคอนโดนะครับ เจ้าตัวบอกว่าอ๋อแวะไปดูลูกมาแล้วให้นมลูกแล้ว แล้วก็กลับมาที่คอนโด ก็แปลกไหมนะครับ ก็ยังก็ยังคงยืนยันอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้มันมีตัวละครเพิ่มมาว่า เนี่ยฝากให้พ่อแม่บุญธรรม ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาคู่สามีภรรยาที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเลี้ยง ซึ่งทำการทำข้อตกลงกันแล้ว ตั้งแต่เจ็ดเดือนว่าอยากได้เด็กคนนี้เป็นลูกบุญธรรม คราวนี้มันก็เหมือนกับอ้าว อยู่ที่คราวก่อนยังเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่บางบัวทอง ตอนนี้กลายเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง เอ่อ คุณพุทธะแกก็จำได้ว่าอ้าวถ้าคุณบอกว่าคุยกันน่าเจ็ดเดือนแต่เจ็ดเดือนคุณยังไปตามผู้ชายอยู่เลยนะ ว่าจะให้มารับผิดชอบ แล้วตอนนี้อยู่ดีๆสองคนนี้โผล่มาจากไหน ก็แบบเหมือนกับคาร่าตอบเหมือนให้ปัดว่าสองคนนี้เป็นอาจารย์มหาลัยที่ไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีเรื่องแผลผ่าตัดสำหรับผู้หญิงที่มีการผ่าคลอดนะครับ มันจะมีแผลเป็น ซึ่งแผลเป็นเนี้ย จะกี่สิบปีมันก็ยังอยู่ โอเค มันจะจาง มันจะเคมันจะจางลง มันจะอะไร แต่มันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มันก็ทาง คุณพุทธะก็มีส่งทีมงานผู้หญิงนะครับ ให้ไปขอดู ซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีแผลนะครับ ซึ่งน้องชื่อน้องหยกนะครับ ที่เป็นทีมงานก็ยืนยันว่าไม่เห็นอะไร เมื่อวานมันก็เลยมีการโฟนอินถึงอาจารย์หมอที่เกี่ยวกับด้านสูตินารีก็ยืนยันนะครับว่า ยังไงการผ่าคลอดมันก็ต้องมีแผล ซึ่งคาร่าก็จะอ้างว่าเนี่ยให้ยากินยาทาและแผ่นพลาสเตอร์แปะกัน รอยแผลเป็นมันก็เลยหายเร็ว ซึ่งหมอก็ยืนยันนะครับ หายเร็วยังไง มันก็ต้องเป็นรอยแดง และยิ่งเพิ่งผ่ามา ยี่สิบ กว่าวันเนี่ย วันที่ สิบ พฤษภาเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีรอย แต่เจ้าตัวไม่มีนะครับ ก็ ก็ไปได้ของเธอนะครับ ประมาณนั้น ขนาดอาจารย์หมอเป็นคนโทรเข้ามา เธอก็ยังไม่ยอม ก็ยังยืนยันนะครับ ว่า ว่า ท้องอยู่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือจะเป็น เขาเรียก หมัดเด็ดของตัวคุณพุทธะนะครับ คือทั้งรายการตั้งแต่เปิดรายการนะ เอ่อเอาเป็น อี พี ก่อนหน้านะ อี พี ก่อนหน้าช่วงท้ายอ่ะเหมือนมันมีพยานที่อยู่คอนโดเดียวกันมา มาบอกว่าเนี่ย คาร่าจ้างไป ไปอุดรไปเพื่อไปทำของใส่ผู้ชาย แล้วตัวคาร่าเหมือนพอโดนบีบเยอะๆเข้าก็บอกว่าเนี่ย โดนสื่อทำร้ายโดนสื่อลุมโดนโซเชียลถล่มเนี่ยอยากให้อยากให้หนูต้องตุยไปเลยไหมถึงจะแบบเลิกถล่มหนูสักทีอะไรเงี้ยแต่ประเด็นมันไม่ใช่คือที่ว่า ถล่มหรือไม่ถล่มประเด็นคือทุกคนต้องการรู้ความจริงว่าคาร่ามีลูกจริงหรือเปล่าแล้วคราวนี้ก็เหมือน พลิกสถานการณ์ว่าเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาว่าเป็นฝ่ายโดน กลั่นแกล้งนะครับประมาณนั้นแล้วเมื่อวานคุณพุทธะเหมือนแกพยายามพูดประโยคนี้มาตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะว่า เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะให้พูดความจริงเพราะเชื่อว่าถ้าคาร่าพูดความจริงสังคมยังมีที่ยืนให้เจ้าตัวอยู่ และคุณพุทธะแกก็จะย้ำมันก็มาถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เสร็จแล้วแกก็จะย้ำคำนี้ตลอดเวลานะครับจนสุดท้ายเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าท้องจริงๆมีลูกจริงๆอยู่ดีจนแบบ ไม้ตายงัดออกมาสุดท้ายเลยคือคุณพุทธะบอกว่าเนี่ย เอ่อแกใช้ connection ของแกนะครับไปเช็คมาแล้วจากหน่วยงานราชการเลยว่า คาร่าไม่เคยมีการ แจ้งเกิดเด็กใดๆเพราะในตัวสูติบัตรเด็กนะครับมันจะมีชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่แล้วก็มีเลขบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนซึ่งต่อให้อ่ะบอกว่าฝ่ายชายไม่รับ แต่ยังไงผมว่ามันก็ต้องระบบทะเบียนราษฎร์อะคีย์คีย์ตัว บัตรประชาชนไปยังไงมันก็ขึ้นซึ่ง คุณพระเนี่ยเอกสารทางราชการแต่แต่ทางคุณพุทธก็ไม่ได้ไม่ได้โชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับก็คือเหมือนกับแกก็ยื่นให้คาร่าดูว่าเนี่ย เหมือนกับโอกาสสุดท้ายแล้วจะยังไงก็ยังยืนยันนะครับว่าหนูยืนยันค่ะว่าหนูท้องหนูมีลูกก็เลยพอเจอกระดาษเข้าไปใบนี้ไปปุ๊บก็ เหมือนโดนหมัดน็อกนะครับแล้วก็ ใช้คำว่าอะไรนะ เบลอ เบลอใส่เงียบใส่ไปเลยเพราะว่าก็ไม่น่าจะไปถูกแล้วไงเพราะว่ามันหลักฐานแกก็เก่งคุณพุทธะแกก็เก่งนะแกไปหามาได้อะไรเงี้ย ก็แบบเจอหมัดน็อกเข้าไปก็คือแบบไปไม่ถูกนะครับคราวนี้คาร่าคาที่ไปเลยนิ่ง พอบอกว่าจะให้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมฝากอะไรกับสังคมก็คือไม่พูดพูดอะไรไม่ออกนะครับก็คือเมื่อคืนก็เลยเหมือนกับ ตัดจบที่ว่า เอ่อ คาร่าไม่พูดอะไรนะครับแล้วคุณพุทธะก็บอกว่าก็เนี่ยเหมือนกับพยายามให้โอกาสแล้วแล้วก็เจ้าตัวไม่ไม่รักษาโอกาสนั้นไว้เองนะครับทำลายมัน ถึงแม้จะวินาทีสุดท้ายก็ยังยืนยันว่ายังท้องยังมีลูกอยู่นะครับแต่ก็ จำนนด้วยหลักฐานนะครับผมก็เลยว่าไอ เทปเมื่อวานที่ที่เป็นไลฟ์สดนี่ก็แบบ น่าจะสุดท้ายของคาร่าแล้วนะครับก็ก็ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเหมือนทั้งทางคุณข้าวฟ่างที่เป็นเจ้าของรูปก็จะฟ้องเหมือนกันนะครับส่วนฝ่ายชายฟ้องอยู่แล้วเรื่องฉ้อโกงนะครับ ก็ ต่อไปถ้าถ้ามันมีอะไรคืบหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของคดีแล้วนะครับก็ไว้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ